และการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการปฏิวัติแดนเทพแห่งนี้เพื่อปลดแอกมนุษยชาติ กลางวันไร้เมฆหมอก เหตุใดจึงมีเสียงฟ้าผ่าหลายรอบยิ่งนัก ขุนนางคนหนึ่ง ในจวนอัครมหาเสนาบดี เอ่ยขึ้น เสียงอสนียบาตนี้ดังขึ้นถี่เกินไป ข้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแล้ว หานเจิ้นกล่าวแสดงความคิดเห็น ก่อนหน้านี้ผู้คนในจวนอัครมหาเสนาบดี และผู้คนในเมืองหลวงเซินโจวต่างได้ยินเสียงดังของปืนไรเฟิล ซึ่งพวกเขาต่างไม่ทราบว่าที่มาของเสียงเหล่านี้คืออะไร ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับราชวังหลวง ต่างคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมสวดมนต์อ้อนวอน ขอให้ทวยเทพหยุดพิโรธ หวงไหลเทานั่งฟังเสียงที่ดังสนั่นสะท้านด้วยสีหน้าซีดเผือก ท่านอัครมหาเสนาบดี นี่จะไม่เป็นไรจริงๆหรอ ข้าคิดว่าท่านจะไม่ค่อยดีนะ ห่วงไหลเทาหุบปากสุนัขของเจ้าซะ ตวงคางตวาด ทุกคนเราต้องมั่นใจว่าจะต้องทำสำเร็จ เพราะโชคชะตาอยู่ข้างเราตลอด เหวยกวนอูกล่าวปลอบใจทุกคน ขุนนางบางส่วนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ใจชื้นขึ้น มีสีหน้าผ่อนคลายลงกว่าเดิม ทว่าหากมีใครสังเกตเห็นใบหน้าของท่านอัครมหาเสนาบดีแล้ว จะพบว่ามีเหงื่อไหลเต็มหน้าผาก เหวยกวนอูสัมผัสได้ว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางแผนเอาไว้ มีใครบ้างจะไม่เกรงกลัวตกใจเสียงฟ้าผ่าที่ดังกึ่งก้อง ราวกับข้างหูเขาดังอย่างต่อเนื่อง ขุนนางก็เป็นคนเช่นเดียวกัน พวกเขาล้วนแต่เชื่อในโชคลาง เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ลางดีอย่างแน่นอน ทันใดนั้นเองก็มีทหารวิ่งเข้ามาอย่างเร่งรีบ รายงานต่อท่านอัครมหาเสนาบดี เหวยกวนอูที่นั่งอดทนมานาน ไม่อาจจะอดกลั้น สืบไปรีบผุกลุกขึ้นมาถามว่า เร็วเข้า รีบรายงานว่าเกิดอะไรขึ้น ทหารคนนั้นไม่รอช้ารีบพูดออกมาว่า เรียนท่านอัครมหาเสนาบดี ทางวังเกิดเรื่องใหญ่แล้ว กองทหารราชองครักษ์พ่ายแพ้แล้ว ขุนนางทุกคนในจวนต่างรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้พวกเขานั้นจะมีลางสังหรณ์บางอย่าง แต่นึกไม่ถึงว่ากองราชองครักษ์กลับพ่ายแพ้ กองทหารราชองครักษ์คือหน่วยทหารที่มีงบประมาณจัดสรรมากที่สุด ผู้ที่จะบรรจุเข้าหน่วยจะต้องคัดเลือกจากตระกูลผู้ดี ผ่านการฝึกฝนอบรมอย่างเข้มงวด ได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ชุดเกราะและอาวุธล้วนทำมาจากเหล็กชั้นดี ผ่านการหลอมจากช่างฝีมือขั้นสุดยอดในแผ่นดิน เมื่อทุกคนต่างได้ยินข่าวการพ่ายแพ้ ก็อดจะตกตะลึงมิได้ ราชองครักษ์เหลือรอดกลับมากี่คน เหวยกวนอูรีบถามทันที หากจัดการอย่างเหมาะสมสามารถรวบรวมทหารที่แตกพ่ายกลับมาสู้ใหม่อีกครั้ง ไม่เหลือรอดสักคนครับ ทหารรายงาน หืม เจ้าว่าอย่างไรนะ เหวยกวนอูรู้สึกว่าตนนั้นฟังผิด ไปจึงหันกลับไปถามซ้ำอีกทีหนึ่ง กองราชองครักษ์ไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่ท่านว่านหวงอิงก็ตามทหารกล่าว เหวยกวนอูที่รับฟังถึงกับต้องทรุดกายลงบนเก้าอี้ไม่พูดจา เป็น เป็นไปไม่ได้ เป็น เป็นไปไม่ได้ ตวงคางนั่งพึมพำไปมาไพร่พลแค่ห้าร้อยนายจะชนะ สามพัน คนได้อย่างไรกัน ห่วงไหลเทาอุทานออกมา สิ่งเหล่านี้แสดงเห็นแล้วว่าองค์จักรพรรดิซ่อนงำเล้นกายอย่างมิดชิดไม่เปิดเผยความแข็งแกร่งมาก่อนยามนี้เหล่าขุนนางต่างคิดว่าทหารทั้งห้าร้อยนายขององค์จักรพรรดินั้นจะต้องมาจากสำนักผู้ฝึกตนสำนักหนึ่งอย่างแน่นอนพวกผู้ฝึกตนจะมาแทรกแซงสงครามภายในทำไมกันพวกเขาถือว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางโลกขุนนางคนหนึ่งพูดขึ้นหรือว่าจะเป็นเจ็ดสำนักใหญ่หากเป็นเจ็ดสำนักใหญ่พวกเขานั้นปกครองมหาทวีปยานหวงจะต้องการยึดครองตะวันออกแน่นอนขุนนางอีกคนกล่าวเสริม เจ้าคิดว่าถ้าเจ็ดสำนักใหญ่ลงมือต้องลำบากกินแรงขนาดนี้เหรอเขาแค่ส่งกระบี่บินก็กวาดล้างทั้งต้าโจจนสิ้นซากแล้ว เพียงแต่ตะวันออกยากจนเกินไปพวกเขาเลยไม่สนใจจะยึดครองเท่านั้น หานเจิ้นที่รอบรู้มหาทวีปยานห่วงอธิบายออกมาทุกคนต่างรู้สึกหดหู่ยิ่งนักแม้แต่ท่านอัครมหาเสนาบดีจนตวงคันทนไม่ไหวท่านอัครมหาเสนาบดีท่านอย่าเพิ่งหมดอะไรตายอยากสิอย่าลืมสิว่าพวกเรานั้นยังมีกองทัพทหารรักษาเมืองอยู่ เหวยกวนอูที่รับฟังนั้นดวงตาก็เปล่งประกายออกมาจริงด้วยเป็นข้าเองที่ลืมคิดเสียสนิท กองทหารรักษาเมืองกว่า สองหมื่น คนยังคงอยู่คำสั่งของพวกเราเช่นนั้นยังคงพอมีหวัง เหวยกวนอูรีบคว้านหาตาคำสั่งของตนเพื่อสั่งการให้ทหารรักษาเมืองเคลื่อนไหวเหล่าขุนนางที่ได้รับฟังเริ่มมีสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังบางคนถึงกับกำหมัดชูขึ้นท้องฟ้าอย่างดีใจดีมากทหารรักษาการ สองหมื่น คนจะต้องชนะได้อย่างแน่นอนต่อให้อีกฝ่ายไม่มีผู้ฝึกตนแต่มีจำนวนเพียงห้าร้อยคนกองทหารรักษาการจะต้องกอบกู้วิกฤตครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนห่วงไหลเทากล่าวอย่างยิ้มแย้มเพียงชั่วขณะหนึ่งขวัญกำลังใจของเราขุนนางก็เพิ่มขึ้นสูงอย่างไม่ปรากฏการมาก่อนบางคนถึงกับเลือดสูบฉีดคว้ากระบี่ข้างกายหมายจะออกไปร่วมศึกกับเหล่าทหารข้างนอกด้วยซ้ำ ขณะที่ทุกคนกำลังฮึกเหิมก็มีทหารอีกหนึ่งนายวิ่งเข้ามารายงาน ท่านอัครมหาเสนาบดีมีข่าวร้ายคำพูดดังกล่าวดับขวัญกำลังใจของเราขุนนาง มอดดับไปหลายส่วนวันนี้พวกเขาผ่านการดีใจเสียใจผิดหวังมาหลายรอบจนเริ่มมีภูมิต้านทานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายเช่นใดก็พร้อมรับฟังทหารเจ้ามีข่าวใดแจ้งมาเหวยกวนอูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดด้วยอายุที่มากของเขาไม่สามารถแบกความเครียดได้มากเกินไปขอเพียงไม่ใช่ความเสียหายที่ร้ายแรงเกินรับมือได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดล้วนแก้ไขได้ ผู้บังคับบัญชาการทหารรักษาเมืองรองผู้บังคับบัญชาการแม่ทัพนายกองทั้งหมดล้วนเสียชีวิตหมดแล้วตอนนี้กองทหารรักษาเมืองยอมจำนนยอมรับการปลดอาวุธจากในวังข่าวร้ายนี้คือประหนึ่งอสนียบาตดังข้างหูดังยิ่งกว่าปืนไรเฟิลเพราะนี่คือการดับความหวังทั้งมวลของพวกเขา ขวัญกำลังใจที่ฮึกเหิมก่อนหน้านี้ราวกับถูกไฟมอดด้วยน้ำลาดดับไปอย่างรวดเร็ว เหวยกวนอูที่รับฟังข่าวร้ายจนไม่อาจอดทนได้ความคับแค้นสุมอยู่ในทรวงอกจนกระอักโลหิตออกมา ท่านอัครมหาเสนาบดี กลุ่มขุนนางกล่าวพร้อมเพรียงกัน ยามนี้ทุกคนล้วนหวังที่จะเริ่มประนีประนอมกับในวังแล้ว หวังเพียงแค่องค์จักรพรรดิจะประนีต่อตนไม่ให้โหดร้ายจนเกินไป เว่ยกวนอูเป็นลมหมดสติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตวงคังซึ่งมีสถานะสูงส่งลองลงมารีบถามสถานการณ์ต่อพลทหาร เจ้าจงเล่ามาว่าเกิดเหตุอันใดกับกองทหารรักษาเมือง เรียนท่านราชเลขา ท่านผู้บังคับบัญชาการและบุคคลคนสำคัญในกองทัพล้วนแต่ตายอย่างไร้สาเหตุ มีแผลแปลกๆประหลาดกลางศีรษะ เหล่าทหารรักษาเมืองต่างหวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คิดว่าเป็นผลมาจากการลบหลู่ราชวงศ์ทำให้พวกเขายอมจำนนอย่างรวดเร็ว เรื่องราวทั้งหมดล้วนแต่เป็นผลงานของหน่วยแม่นปืน พวกเขาวางกำลังซุ่มยิงเหล่าแม่ทัพกองหลายร้อยคนจนหมดสิ้น สร้างความระส่ำระสายต่อกองทัพ ประกอบกับเหตุการณ์อสนียบาตดังทั่วเมือง ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารอ่อนแอจนต้องยอมอย่างง่ายดาย ตามหลักการแล้วเหล่าทหารต่างจงรักภักดีต่อราชวงศ์เพียงแต่ปฏิบัติตามคำสั่งของเหล่าแม่ทัพ นายกองที่ทรยศพวกเขาไม่มีทางรู้ความจริงว่ากำลังสู้กับใคร หรือว่ารับใช้ใครอยู่ ภายใต้สงครามกลางเมืองอันวุ่นวาย ที่มีชนชั้นระดับสูงเท่านั้นที่จะมองเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เจ้าหลินซินไม่อยากให้มีการนองเลือดมากเกินไป ตอนนี้ประชากรในเมืองหลวงมีแค่แสนคนเท่านั้น พลทหารเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ หากมีการสังหารหมู่มากกว่า สองหมื่น คน หลังแต่จะเป็นการทำลายรากฐานของตนเองอย่างเปล่าประโยชน์ สีหน้าของเหล่าขุนนางในห้องล้วนหน้าซีดเผือก จนไม่อาจซีดไปกว่าเดิมได้แล้ว พวกเขาเริ่มเห็นจุดจบของตัวจักรพรรดิมีไพ่ตายเช่นนี้ หากพวกเขารู้ก่อนหน้านี้คงจะไม่กระทำต่อต้านอย่างโจ่งแจ้ง สิ่งเหล่านี้เป็นองค์จักรพรรดิขุดหลุมกับดักรอไว้ให้พวกเขากระโดดลงไป ขุนนางกว่าร้อยคนในจวนอัครมหาเสนาบดีเริ่มกระวนกระวายบางคนเริ่มหาทางหนีทีไล่หวังจะส่งตัวแทนออกไปเจรจากับทางวัง เพราะอย่างไรก็ตามจักรพรรดิไม่สามารถสังหารพวกตนได้ พระองค์จำเป็นต้องพึ่งพาขุนนางในการบริหารบ้านเมือง หากพระองค์เข็นฆ่าสังหารจนหมดสิ้น จักรพรรดิจะบริหารประเทศได้อย่างไร ขุนนางทั้งหลายราวกับคนจมน้ำที่เห็นเชือกฟาง ต่างฝ่ายต่างพยายามอย่างสุดชีวิต เพื่อหาทางคว้าเชือกเส้นนี้ไว้ให้แน่นหนา เราจะส่งใครไปเจรจาดี ขุนนางคนหนึ่งถาม เราไม่สามารถส่งอัครมหาเสนาบดีไปได้ เมื่อเช้าท่านเหวยกวนอูกับฝ่าบาทแตกหักกันอย่างรุนแรง ไม่อาจคืนดีกันได้ อีกทั้งหลังจากจบงานนี้ฝ่าบาทจะไม่ปล่อยท่านอัครมหาเสนาบดีไว้อย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้นแล้วเราต้องโยนความผิดทั้งหมดไปที่อัครมหาเสนาบดี แก้ต่างว่าพวกเรานั้นไร้ความผิดที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าเจ้าเหวยกวนอูนี้บีบบังคับพวกเราให้ทำแบบนี้ ตวงคังเอ่ยขึ้น ตัวบัดซบเหวยกวนอูมักใหญ่ไฟสูงประพฤติตนต่ำช้าน่าละอายยังมีหน้ามาเสนอตนเองเป็นขุนนางคุณูปการถุยข้าคนนี้แหละที่ไม่ยอมรับขุนนางที่สนับสนุนเหวยกวนอูเมื่อเช้าพลิกลำเปลี่ยนเป็นฝั่งอย่างรวดเร็วปะหนึ่งกิ้งก่าเปลี่ยนสีผิว ใช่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 แล้ว เจ้าเหวยกวนอูสมควรตายนักถึงกับกล้าเพิกเฉยพระราชอำนาจตั้งตนเป็นใหญ่กุมอำนาจไม่ปล่อยข้าสาบานไม่ขออยู่ร่วมฟ้าเดียวกับเจ้าเหวยกวนอูอีกห่วงไหลเทาสาบานต่อฟ้าดินโดยไม่เกรงใจเหวยกวนอูที่นอนสลบอยู่ข้างกาย กลุ่มขุนนางเริ่มหารือถึงรายละเอียดในการยอมจำนนท่านอัครมหาเสนาบดีที่สลบเป็นลมอยู่ตอนนี้ไม่ทราบว่ากลุ่มขุนนางที่จะประจบสอพอของตนเมื่อเช้ากำลังขายตนให้กับจักรพรรดิภายในจวนของตน ภายในจวนของตนเองหากเหวยกวนอูได้ยินวาจาเหล่านี้เขาคงอกแตกตายไปอีกครั้ง ขณะนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นกลุ่มทหารของเจ้าหลินซินหลายร้อยนายบุกเข้ามาในจวนอัครมหาเสนาบดีทำการบุกยึดค้นควบคุมตัวทุกคนในจวน ยอมจำนนผู้เรายอมจำนนแล้วตวงคังนำขุนนางออกมายอมแพ้แม้ว่าจะเป็นฝ่ายปาชัยแต่ละขุนนางก็ยังทำตัวสูงส่งไม่มีเปลี่ยนนี่เจ้าพาข้าไปเฝ้าองค์จักรพรรดิรายงานท่านว่ามีความเข้าใจผิดกันใหญ่หลวง ผู้เราควบคุมคนก่อเหตุได้แล้วเหวยกวนอูเพื่อมอบให้แก่พระองค์ตวงคังกล่าวอย่างไร้ความละอายใจแม้แต่น้อยโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนสีเหล่าทหารไม่ทำตามยกปืนไรเฟิลกราดยิงเหล่าขุนนางที่ยอมจำนน เกิดการฆ่าล้างในจวนอัครมหาเสนาบดีขุนนางทุกคนในเมืองหลวงเสียชีวิตจนหมดสิ้น